คุณผู้ชมครับ วันนี้รายการของเราจะพาไปดูอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า เอ็น ไอ เอ ครับ นั่นก็คือโครงการบ่มเพาะธุรกิจนวัตกรรมอวกาศ ตอนนี้ถือว่าเศรษฐกิจอวกาศเป็นที่สนใจทั่วโลกแล้วนะครับ โครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจและสตาร์ทอัพเก่งๆของคนไทย หน้าตาเป็นยังไงไปชมกันครับ
ดูเหมือนว่าแนวโน้มการท่องโลกอวกาศจะขยับเข้าใกล้มนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แต่นักบินอวกาศเท่านั้น ถ้าเราพูดถึงอวกาศหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงแต่การเดินทางนอกโลก ยานอวกาศหรือว่าจรวด แต่จริงๆแล้วอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจอวกาศก็มีมากมายครับ ทั้งการผลิตชิ้นส่วน อุปกรณ์ ระบบ รวมถึงดาวเทียมด้วย จากข้อมูลของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือว่า จิสด้า บอกว่ามูลค่าทั้งโลกของเศรษฐกิจอวกาศจะคิดเป็นมูลค่าสูงกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า คาดว่าจะมีมูลค่าสูงขึ้นจากปัจจุบันอีก หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าพรมแดนของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะขยายไปไกลมาก รวมถึงโอกาสของเศรษฐกิจอวกาศด้วย ถ้ามองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยก็จะพบว่าสถานะของเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และตอนนี้ภาครัฐก็เปิดไฟเขียวร่างพระราชบัญญัติกิจการอวกาศเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หวังว่าจะเป็นกลไกในการส่งเสริมความร่วมมือด้านเทคโนโลยีอวกาศระหว่างประเทศไทยกับนานาชาติ ให้เกิดการเรียนรู้จากเทคโนโลยีระดับโลกมาสู่คนไทยได้ ล่าสุดทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ ก็จับมือกับพันธมิตร ออกโครงการพัฒนาวิสาหกิจเริ่มต้นที่ใช้เทคโนโลยีเชิงลึกด้านเศรษฐกิจอวกาศ หรือเรียกสั้นๆว่า Space Economy Lifting Off เพื่อส่งเสริมสตาร์ทอัพที่สนใจทำธุรกิจนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจอวกาศ หรือ Space Tech ให้สามารถต่อยอดสู่ตลาดต่างประเทศได้ ด้วยการคัดเลือกจากสตาร์ทอัพจำนวน สิบ ทีม มาบ่มเพาะจากผู้เชี่ยวชาญจนสามารถสร้างโมเดลธุรกิจที่เป็นรูปธรรมและต่อยอดได้ครับ เราก็มีตัวอย่างของบริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติไทยมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ เริ่มจาก เอ็น บี Space ผู้พัฒนาดาวเทียมขนาดเล็กหรือว่า CubeSat โดยมีแผนปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรถึง สิบห้า ดวง หนึ่งในผู้ก่อตั้งบอกว่าปัจจุบันประเทศไทยใช้ข้อมูลจากดาวเทียมมาโดยตลอดทั้งภาครัฐและเอกชนครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาตลาดอินเทอร์เน็ตแห่งสรรพสิ่งหรือว่า ไอ โอ ที ของประเทศไทยมีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นแปดพัน connection ด้วยกัน และมีโอกาสเติบโตมากขึ้น ขณะที่ ไอ โอ ที ยังมีส่วนสำคัญในการเชื่อมโยงไปถึงภาคการเกษตรที่มีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบเก้า ล้านไร่ ท่อส่งก๊าซที่มีความยาวมากกว่า สี่พันสองร้อย กิโลเมตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจเดินเรือครับ ที่ตอนนี้มีมากกว่า ห้าหมื่น ลำ ซึ่งกฎหมายนานาชาติก็บอกว่าเรือต้องติดตั้งระบบติดตามหรือว่าระบบ tracking ครับ ในประเทศไทยเรามีดาวเทียมไม่เกิน สอง ดวงเท่านั้น ทำให้ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ต้องใช้บริการจากต่างประเทศ อันนี้เป็นจุดสำคัญครับ ถ้าดาวเทียมในไทยมีมากขึ้นและพัฒนาโดยคนไทยเอง จะทำให้เกิดมูลค่าเศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศเยอะขึ้นครับ
เราสนใจมากๆก็คือเรือนะครับในปัจจุบันเรือของเราเนี่ยมีประมาณ ห้าหมื่น ลำแล้วก็ตามกฎหมายนานาชาติเนี่ยเรือต้องติด ตัว tracking นะครับซึ่งปัจจุบันแล้วเขาใช้ดาวเทียมต่างประเทศหมดเลยนะครับซึ่งถ้าเรามีแพลตฟอร์มของเราเองนะครับ เจ้าของเรือก็อาจจะมาใช้ของเราซึ่งเป็น ที่มีต้นทุนในการใช้บริการที่ถูกลงนะครับ
มาดูกันต่อที่สตาร์ทอัพอีกรายนะครับ นั่นก็คือบริษัท Plus ไอ ที Solution ผู้พัฒนาระบบวิเคราะห์พื้นที่จากภาพดาวเทียม เพื่อที่จะสังเกตความเปลี่ยนแปลงของภูมิศาสตร์ และแก้ไขปัญหาที่เรามักจะพบกันบ่อยๆ อย่างเช่น การบุกรุกพื้นที่ของภาครัฐ การเผาทุ่งนาหลังทำไร่ หรือการใช้ดินผิดประเภท ปัญหาเหล่านี้สามารถใช้ข้อมูลจากดาวเทียมแก้ได้นะครับ หลายหน่วยงานที่ผ่านมาก็ใช้กำลังคนในการเข้าไปตรวจสอบ ทำให้กระบวนการล่าช้า เทคโนโลยีจะเข้าไปเติมเต็มได้ครับ บริษัทก็เลยตั้งใจสร้างแพลตฟอร์มในการตรวจสอบการใช้ประโยชน์จากที่ดิน หลักการก็คือดูจากรูปถ่ายดาวเทียม แล้วใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาประเมินผลลัพธ์ จากนั้นก็จะบันทึกข้อมูลลงระบบ แสดงผลและชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าพื้นที่ไหนจุดไหนเป็นอย่างไร
อันนี้จะเป็นตัวอย่างจากภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็สิ่งที่ เอ ไอ วิเคราะห์ออกมา ซึ่งใน สี่เหลี่ยมสีเหลืองเนี่ยฮะคือ ในพื้นที่ที่เราสนใจนะฮะจากพื้นที่ที่เราสนใจเนี่ยเราสามารถ extract ออกมาได้ว่าพื้นผิวของดินเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างมี ที่อยู่อาศัยยังไงมีที่ที่ไม่ได้ใช้ยังไงนอกจากนั้นแล้วเนี่ยฮะในพื้นดินหรือในโฉนดแต่ละที่เนี่ยเราสามารถดูได้ด้วยว่าถนนเนี่ยมันเข้าถึงหรือเปล่านะฮะมันอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือเปล่ามันอยู่ใกล้แหล่งที่อยู่อาศัยหรือเปล่า นะฮะ นอกไปจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะ ดูข้อมูลย้อนหลังจากดาวเทียมได้ด้วยนะฮะว่าณปัจจุบันเคยเป็นแบบนี้ ก่อนหน้านี้เคยเป็นอะไรมาหรือเคยเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นซึ่งจากตรงนี้เนี่ยฮะถ้าถ้าเรามีข้อมูลย้อนหลังเปรียบเทียบกับข้อมูลปัจจุบันหรือเรามีข้อมูลจากสองไทม์ไลน์เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะแจ้งเตือนได้นะฮะวิเคราะห์ได้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นยกตัวอย่างอย่างอย่างรูปนี้ฮะทางทางซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่าเขียวเต็มเลยคือมีป่าไม้เต็มเลยนะฮะในทางขวามือเนี่ยจะเป็นสีแดงนั่นหมายถึงว่ามันถูกสร้างเมืองหรือที่อยู่อาศัยขึ้นมานะฮะก็เราเราก็จะมีการ alert ขึ้นมาบอกได้ว่าโอเคมันมีการบุกรุกป่าไม้เข้ามานะฮะหรือแม้กระทั่งสี ฟ้าที่ว่ามันเป็นน้ำแล้วอีกไทม์ไลน์หนึ่งคือน้ำมันหายไปเลยก็อาจจะแจ้งเตือนภัยแล้งได้
นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมโยงไปยังระบบแอปพลิเคชันเพื่อตรวจสอบและแสดงผลสภาพภูมิศาสตร์ของพื้นดินและกดเลือกดูประวัติการพัฒนาที่ดินย้อนหลังได้ด้วยครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ Space Docs ผู้ออกแบบและพัฒนาระบบวิเคราะห์และแจ้งคุณภาพอากาศโดยใช้การตรวจวัดข้อมูลดาวเทียมหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาหลายภูมิภาคทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยต้องเจอกับปัญหามลภาวะที่เพิ่มมากขึ้นรวมทั้งสาเหตุจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์การเผาชีวมวลส่งผลกระทบกับทางเดินหายใจของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
ปัญหาฝุ่นควันยังสามารถอุบัติได้โดยไม่คาดฝันเช่นกัน จากข่าวเหตุการณ์ระเบิดของสารเคมีล่าสุดเมื่อต้นเดือนก่อน ที่ก่อให้เกิดควันพิษพวยพุ่งออกสู่บรรยากาศตลอดกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีทางทราบได้เลยว่าควันพิษนี้จะลอยไปทางไหนบ้าง ในขณะที่ระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดภาคพื้นดินของกรมควบคุมมลพิษก็ดี ของเครือข่าย ไอ คิว แอร์ ก็ดี ยังไม่สามารถบ่งชี้ความผิดปกติของฝุ่นควันพิษที่ลอยบนอากาศในวันเกิดเหตุได้เลย อ้าว แล้วผู้คนจะเกิด awareness เพื่อเตรียมรับมือได้ยังไงล่ะครับทีนี้ นั่นจึงยิ่งตอกย้ำถึงความสำคัญของการใช้ข้อมูลตรวจวัดจากดาวเทียม ที่สามารถสังเกตการณ์ถึงอนุภาคฝุ่นในชั้นบรรยากาศโลกได้อย่างครอบคลุม
สำหรับโมเดลการพยากรณ์คุณภาพอากาศที่ Space Dock พัฒนาขึ้น บริษัทก็จะนำข้อมูลความหนาแน่นของฝุ่นรายพื้นที่จากองค์การ NASA มาประยุกต์เข้ากับข้อมูลภาคพื้นดินและข้อมูลจากดาวเทียม ทำให้การประมวลผลเป็นไปอย่างแม่นยำครับ Space Docs ได้แยกรูปแบบการทำงานเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกก็คือการให้บริการกับประชาชน ซึ่งสามารถแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Line ซึ่งแจ้งข้อมูลผ่านแชทบอทได้ง่ายครับ ส่วนที่สองจะเป็นการนำระบบนี้ไปผนวกกับข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐที่มีระบบของตัวเองอยู่แล้ว เพื่อให้การทำงานแม่นยำขึ้น และช่วยเตรียมพร้อมประชาชนให้รับมือกับสถานการณ์ได้ครับ และส่วนสุดท้ายภาคเอกชน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าทุกวันนี้มีโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ใกล้ที่พักมากขึ้นทาง Space Docs จึงพยายามนำนวัตกรรมนี้ไปใช้กับโรงงานที่ผ่าน ไอ เอส โอ เพื่อลดการปล่อยมลพิษสู่พื้นที่ท้องถิ่นครับ สตาร์ทอัพอีกรายก็คือ Space Composite ผู้พัฒนาเทคโนโลยีวัสดุศาสตร์ขั้นสูงที่ใช้ออกแบบและผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์เพื่อการสำรวจอวกาศ โดยผลิตออกแบบและทดสอบเอง ซึ่งชิ้นส่วน ซี โอ พี วี เป็นชิ้นส่วนทนแรงที่ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตนำไปใช้ได้หลายด้านเลยครับ นอกจากธุรกิจอวกาศ ทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมการบิน อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทางเลือกก็ใช้ได้ครับ ตลาด ซี โอ พี วี ของโลกมีมูลค่าแตะหลักหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีแนวโน้มเติบโตอย่างก้าวกระโดดครับ โดยเฉพาะตลาดต่างประเทศ ทั้งในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่คาดการณ์กันว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรืออีกไม่ถึง สิบ ปีข้างหน้า อัตราการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงหรือว่า เอฟ ซี อี วี จะเพิ่มขึ้นถึง สอง ล้านคันต่อปีครับ เช่นเดียวกับตลาดชิ้นส่วนอุตสาหกรรมในอวกาศ คาดว่ามูลค่าตลาดรวมจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ธุรกิจพลังงานทางเลือกก็มีแนวโน้มเติบโตมากขึ้น จากการขาดแคลนพลังงานและปัญหาโลกร้อน ทำให้ Space Composite มองว่าธุรกิจนี้น่าจะกลายเป็นเทรนด์สำคัญของโลกจากนี้ต่อไปครับ Space Tech เป็นสตาร์ทอัพในกลุ่ม Deep Tech ที่สร้างขึ้นจากเทคโนโลยีขั้นสูง ต้องใช้ระยะเวลาในการวิจัยและพัฒนานานกว่าธุรกิจอื่นครับ แต่พอเวลาผ่านไป สตาร์ทอัพรายนี้ก็สามารถสร้างมูลค่าทางธุรกิจได้ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างมหาศาลต่อแวดวงเทคโนโลยีและนวัตกรรม ลดการพึ่งพาโซลูชันจากต่างประเทศ ซึ่งทาง เอ็น ไอ เอ ก็คาดการณ์นะครับว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเศรษฐกิจอวกาศของประเทศไทยจะพุ่งทะยานแตะระดับแสนล้านบาทครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วย เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าสะดวกติดตามผ่านลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ